สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆ จากสวนบ้านย่าจ้า มื้อนี้ นี่ที่เพื่อนๆ เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นต้นของหน่อไม้ฝรั่งจ้ะ ที่สุปลูกจากเหง้าจ้ะ แล้วก็จะมีบางต้นที่ว่าเพาะเมล็ดแล้วเอามาปลูกก็มีจ้ะ เอามารวมๆ กันนี่จ้ะ บริเวณนี้เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ป่งขึ้นมางามบ่ หน่อไม้ฝรั่ง ย่ามักจ้ะ เดี๋ยวไอ้เนี่ย งวดแรกเนี่ยเอาไว้ให้ย่ากินก่อนจ้ะ ให้เพิ่นมาเก็บกินไปก่อน เดี๋ยวงวดหลังเฮาจั่งมาเก็บเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ป่งขึ้นมาหลายอยู่ ช่วงนี้ก็จะฝนตกแหน่ หนาวแหน่จ้ะ อากาศแบบนี้เพิ่นก็จะมักป่งขึ้นมาเนาะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ย เห็นบ่ สงสัยย่ามาเก็บเอาไปแล้วจ้ะเนี่ย ลาวมักให้ลาวกินก่อนจ้ะ เดี๋ยวเฮาจั่งมากินงวดต่อไปเนาะ หาเทื่อเพิ่นป่งอีกจ้ะ ส่วนที่เป็นต้นจั่งซี้จ้ะ ก็จะปล่อยให้เพิ่นเป็นต้นไปเลยจ้ะเพื่อนๆ ให้เพิ่นออกดอก แล้วก็ป่งใบขึ้นมาเลยจ้ะ บ่เป็นหยังจ้ะ จ้ะ แล้วนี่ก็จะเป็นผักกินใบเนาะ ที่เฮาปลูกไว้นะจ้ะ ก็จะมีผักชีแหน่จ้ะเพื่อนๆ มีผักชี บรรยากาศในสวนก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะ มีผักชี แล้วก็มีผักกาดเขียวปี กลุ่มนี้ก็จะเอาไว้เฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์จ้ะเพื่อนๆ ไปซื้อเมล็ดพันธุ์เพิ่นมาจากไอ้ร้านพม่าจ้ะ แล้วก็นี่จะเป็นต้นหม่อนจ้ะ เป็นหม่อนจากการปักชำเด้อจ้ะเนี่ย เริ่มผลิตใบใหม่ เป็นหน่วยขึ้นมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวปีนี้ก็มาลุ้นกันเนาะ จะได้กินหลายบ่จ้ะ จ้า เพื่อนๆ เบิ่งแหน่ ใบกำลังป่งใบยอดงามๆ กับหน่วยน้อยๆ ขึ้นมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ เนาะ ต้นหม่อนจ้ะ พอหมดฤดูเก็บเกี่ยวเพิ่นแล้ว หลังจากนั้นเฮาก็ตัดกิ่งเพิ่นจ้ะ เพื่อที่รักษาต้นเพิ่นต่อไปเนาะ ให้เพิ่นอยู่กับเฮาโดนๆ จ้ะ รักษาต้นเพิ่นด้วยการตัดกิ่ง เพิ่นเอิ้นว่าทำสาวให้เพิ่นบ่จ้ะ นี่จ้ะเนาะ ก็จะมีวัชพืชต่างๆ เกิดอยู่ใต้ต้นเพิ่นก็มีเนี่ย เฮาสิได้กินหลายบ่จ้ะ ก็ระวังแมลงคือกันจ้ะ มีแมลง คล้ายๆ แมลงอิหยังเนาะเพิ่นเอิ้นน่ะ สิมาเจาะกินน้ำหวานตามใบกับตามอันนี้เพิ่นน่ะจ้ะ หน่วยน้อยๆ เพิ่นน่ะจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย สวนก็จะประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวเด้อ สุจะพาเพื่อนๆ ย่างไปเบิ่งต้นมันฝรั่งจ้ะ เนี่ย ต้นมันฝรั่งที่ปลูกไว้เนาะ ต้นมันฝรั่งนี่ก็ต้องคอยระวังใบเพิ่น บางเทื่อใบเพิ่นเป็นแมงก็มีจ้ะ อันนี้จะเป็นต้นของผักกาดเขียวปีที่เฮาปลูกไว้จ้ะ เนี่ย ถ้าเฮาตัดแบบนี้นะจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นป่งยอดขึ้นมาอีก เฮาก็ได้กินรอบที่สอง รอบที่สามต่อไปจ้ะ ถ้าเฮาถอนต้นเพิ่นไปเลย เฮาก็ได้กินเทื่อเดียวจ้ะ นี่ก็จะเป็นการ อันนี้จ้ะ ให้เฮาได้กินโดนๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ ด้วยการตัดยอดเพิ่นไป ข้อที่สอง ข้อที่สามเหลือไว้นี่จ้ะ นี่จะเป็นต้นของเฟนเนล หรือผักชีลาวฝรั่ง หรือเพิ่นเอิ้นอีกอย่างหนึ่งว่ายี่หร่าฝรั่งบ่จ้ะ ยี่หร่าฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ จ้ะ และนี่ก็จะเป็นถั่วลันเตาจ้ะ เริ่มเป็นดอกแล้วจ้ะเพื่อนๆ ดอกงามงาม นี่จ้ะ มาสวนก็จะชื่นใจ ดินยังเปียกอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่ ฝนตกสองมื้อตก มื้อเว้นมื้อตกก็มีจ้ะ บรอกโคลีจ้ะเพื่อนๆ แขนงเพิ่นก็ยังเกิดเรื่อยๆ อยู่จ้ะ ป่งขึ้นมาเรื่อยๆ ให้เฮาได้เก็บ นี่จ้ะ เนี่ย มาสวนอาทิตย์หนึ่งก็จะได้เก็บอยู่จ้ะ เนี่ย แขนงเพิ่นจะค่อยๆ แตกขึ้นมาเนาะ เฮาก็มาเก็บกินอีกจ้ะ ปลูกบรอกโคลีนี่คุ้มจ้ะเพื่อนๆ ได้กินจนกว่าต้นเพิ่นจะเหี่ยวจะแห้งไปนะจ้ะ นี่เนาะ เป็นแขนงของบรอกโคลีจ้า จ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะมาพรวนดินข้างต้นบรอกโคลีนี่จ้าเพื่อนๆ ข้างต้นบรอกโคลีนี่ ที่ว่างเนาะ เฮาถอนหอมออกไปแล้ว ก็จะเอาหม่องนั่นก็จะเป็น เฮ็ดเป็นหม่องเพาะเมล็ดผักต่างๆ จ้า เดี๋ยวพรวนดินง่ายๆ เลยจ้า จ้า นี่จ้าเพื่อนๆ ผู้ใหญ่บ้านพรวนดินเป็นแปลงขนาดนี้ให้สุ บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ อยู่ข้างต้นกะหล่ำดอกเจดีย์กับบรอกโคลีนี่จ้ะ นี่แปลงตรงนี้ เดี๋ยวสุจะเอาเมล็ดพันธุ์ผักลงมาเพาะจ้ะ จ้า ดินบ้านย่านี่ก็จะเป็นดินทรายจ้ะ เนี่ย ถ้ามีกรวดมีหยังเฮาก็เก็บออกนำจ้ะเพื่อนๆ เนาะ หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านพรวนให้เรียบร้อยแล้ว เพิ่นเป็นดินทรายจ้ะ ปลูกหยังก็ปลูกง่ายอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ จ้ะ หลังจากนั้นสุก็จะเอาใช้ไม้นี่แหละจ้ะ ขีดเป็นเส้นเป็นร่องลงไปจ้ะเพื่อนๆ ตามจำนวนเมล็ดพันธุ์ผักที่สุจะเอามา อันนี้จ้ะ บ่ต้องลึกหลายจ้ะ นี่จ้ะ ประมาณ จ้า สุก็จะใช้ไม้นี่แหละ ขีดเป็นเส้นเป็นร่องลงไป ความลึกประมาณข้อมือหนึ่งจ้าเพื่อนๆ ข้อมือหนึ่งเนาะ บ่ต้องลึกหลายจ้า เฮ็ดเป็นแบบนี้ก็กันเพิ่นไหลจ้า ห่าเทื่อเพิ่นถืกน้ำฝนหรืออิหยังนะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เนี่ยจะพามาเพาะง่ายๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ ทุกเทื่อก็จะเพาะ อยู่บ้านก็เพาะไว้จ้ะ อยู่สวนก็เพาะไว้คือกันจ้ะ นี่จ้ะ เก็บเป็นร่องๆ แบบนี้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ พอเฮาเฮ็ดเป็นร่องๆ แบบนี้เรียบร้อยแล้วจ้ะ สุก็จะพาเพื่อนๆ เอา นี่จ้ะ โหระพาเนาะ ที่สวนน้อยก็ได้เพาะไว้แล้วจ้ะ เดี๋ยวอยู่บ้านย่าเฮาก็จะเพาะอีกจ้ะเพื่อนๆ เนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นจะงอกบ่งอก เฮาก็บ่ฮู้จ้ะ เดี๋ยวจะเพาะไว้เลย โหระพาจ้า จ้า เพื่อนๆ หยอดเมล็ดลงไปเลยจ้า เมล็ดเพิ่นกับกลีบเมล็ดนี่สุบ่ได้แยกออกจากกันจ้าเพื่อนๆ สุเอาลงไปโรยๆ เลยจ้าเพื่อนๆ โรยๆ ลงไปเลย เมล็ดเพิ่นน้อยๆ จ้าเพื่อนๆ เนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นจะงอกให้เฮาบ่จ้า อันนี้จะเป็นที่ว่าลุงข้างสวนที่เฮ็ดอยู่สวนน้อยนะจ้า เพิ่นเอาให้จ้า เนี่ย โรยๆ ลงไปจ้าเพื่อนๆ โรยๆ ลงไปหลายๆ โลดเนาะ หาเทื่อเพิ่นเกิดให้จ้า จ้า หลังจากนั้นเราก็จะเอาดินที่อยู่ข้างๆ เพิ่นน่ะจ้า เอาดินกลบลงไปเลยจ้าเพื่อนๆ นี่เนาะ เฮ็ดเนี่ยจ้า เฮ็ดง่ายๆ นี่ เอาดินกลบๆ ลงไป เดี๋ยวเพิ่นจะงอกให้เฮาบ่จ้า ย้านเวลาฝนตก ย้านเพิ่นเซาะๆ ลงจากแปลงอยู่จ้าเพื่อนๆ จ้า ส่วนนี้จะเป็นเมล็ดพันธุ์ของกะเพราแดงหรือแมงลักก็บ่รู้จ้า ผักอีตู่เนาะ เพราะว่าจำบ่ได้จ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวมาลุ้นตอนเพิ่นงอกก็แล้วกันจ้า แต่จะบ่ได้เอาออกจากกลีบเมล็ดเพิ่นจ้า ลักษณะในเมล็ดเพิ่นเนี่ยจะเป็นน้อยๆ ดำๆ นี่จ้า จ้า เพื่อนๆ เดี๋ยวสุก็จะเอาอันนี้เลยจ้า เนี่ย หยอดๆ ลงไปเลย หาเทื่อเพิ่นงอกให้เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นตอนเพิ่นงอก ตอนเพิ่นโตเนาะจ้าเพื่อนๆ เนี่ย หลังจากที่หยอดเมล็ดแล้วก็จะเอาดินกลบๆ คือกันจ้า ความห่างของเมล็ดก็ให้เพิ่นกะระยะดีๆ เนาะ กะว่าเวลาเพิ่นงอกขึ้นมานี่ บ่ให้เพิ่นถี่กันหลายเนาะจ้า นี่ หยอดลงไปในร่องเลยจ้า จ้า นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้จ้าเพื่อนๆ เนาะ รู้สึกว่าจะถี่เกินไปบ่ บ่เป็นหยังจ้ะ เดี๋ยวเราจั่งมาแยกเพิ่นเนาะ นี่จ้ะ เอามือตบๆ จักหน่อย กันห่าเทื่อเวลาฝนตก เมล็ดเพิ่นจะบ่ได้ไหลไปทางอื่นนี่จ้ะ หลังจากนั้นเราก็เอาดินที่อยู่ข้างๆ นี่จ้ะ กลบๆ ลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ของผักปังสีเขียวสีแดงจ้ะ เดี๋ยวสุก็เนี่ย แยกไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ สังเกตจากก้านเพิ่นจ้ะ ผักปังสีเขียวสีแดงที่ได้เมล็ดพันธุ์ผักจากสวนของเฮาเองจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย สุก็จะโรยๆ ไปเลยจ้ะเพื่อนๆ ง่ายๆ กะระยะห่างพอสมควรเนาะ กะว่าเพิ่นงอกขึ้นมาเพิ่นจะบ่ได้ถี่กันหลายเนาะจ้ะ ผักปังสีเขียวสีแดงจ้า จ้า เมล็ดของผักปังสีเขียวสีแดงก็แยกร่องไปเลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเวลาเพิ่นโตเฮาก็จะได้แยก หรือย้ายต้นกล้าไปปลูกง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ กะระยะห่างพอสมควรจ้า จ้า หลังจากที่เอาเมล็ดเพิ่นหยอดๆ ลงไปแล้วเนาะเพื่อนๆ เฮาก็จะมาเอาดินกลบ นี่จ้ะ อุปกรณ์ของสุมื้อนี้ อันนี้จะเป็นกิ่งของอันนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ ต้นหม่อนจากปีที่แล้วนี่จ้ะ ตัดแล้วก็เอาวางไว้ในสวนนี่จ้ะ เนี่ย ใช้ประโยชน์ได้อีก กิ่งของต้นหม่อนจากปีที่แล้วจ้ะ ก้านเพิ่นจ้ะ เนี่ย ใช้ประโยชน์ได้อีก เอามาเป็นไม้ค้ำของผักอื่นก็ได้เด้อจ้ะ ก้านของต้นหม่อนนะจ๊ะ จ้า ส่วนนี้ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ของดอกอัญชันกลีบเดี่ยวสีม่วงจ้ะ เดี๋ยวจะเพาะลงไปร่องตรงนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ จ้ะเนาะ ปลูกง่ายๆ เพื่อนๆ เพิ่นจะงอกบ่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ มาลุ้นกันจ้ะ เป็นดอกอัญชันที่เฮาปลูกทุกปีนะจ้ะเพื่อนๆ เริ่มต้นจากไปซื้อต้นเพิ่นมาจ้ะ ซื้อต้นกล้าเพิ่นมาปลูก แล้วหลังจากนั้นเฮาก็ได้เมล็ดของปีต่อปีจ้ะ เดี๋ยวปีนี้ก็มาลุ้นกันจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ จ้ะ ที่เอามาเพาะก็จะมีนี่จ้ะ มีผักชีลาวฝรั่งก็มีจ้ะเพื่อนๆ อยู่ข้างๆ อัญชันนี่เนาะ เมล็ดของอัญชัน แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวสุจะพาเพื่อนๆ มานี่จ้ะ เอาบวบที่ได้จากสวนของเฮานี่จ้ะ เอาลงมาเพาะนำคือกันจ้ะ เพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นร่องนี่จ้ะ สุก็จะเอาบวบที่ได้จาก ปีที่แล้วจ้ะ หน่วยแก่ๆ ของเพิ่นนี่จ้ะเนาะ ที่บ้านก็ได้อันนี้ไว้แล้วจ้ะเพื่อนๆ ได้เพาะไว้แล้วก็มีจ้ะ เดี๋ยวอยู่สวนก็จะมาเพาะเนี่ย เคาะๆ ออกเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ จ้าเพื่อนๆ เนี่ย บวบแก่เนาะ ที่เฮาได้จากปีที่แล้วนี่จ้ะ สุเอาพลาสติกห่อเพิ่นไว้จ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าอยู่บ้านสุก็ได้เพาะไว้แล้วก็มีจ้ะ เริ่มจะโตแล้วจ้ะ เนี่ย เคาะออกแบบนี้เลยเนาะ ทุกปีสุก็จะเฮ็ดแบบนี้จ้ะ สุได้หน่วยแก่เพิ่นมา สุก็เอาหน่วยเพิ่นวางไว้ระเบียงหลังบ้านนะจ้ะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เมล็ดของบวบเนาะ เพิ่นจะออกเป็นสีดำๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวสุจะพาเพื่อนๆ หยอดๆ ลงไปในแปลงเลยจ้ะ นี่เนาะ หยอดลงไปในแต่ละร่องเรียบร้อยแล้วก็ รู้สึกว่าร่องเดียวบ่พอจ้ะ เมล็ดเพิ่นเหลือหลาย เดี๋ยวเฮาควัดๆ ดินหม่องนี้เนาะ นี่จ้ะ เฮ็ดเป็นร่อง เอามาลงข้างๆ กะระยะห่างพอสมควรเนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นเฮาก็จะเอาดินกลบๆ เฮ็ดคือกันทุกชนิดน่ะจ้ะ เวลาเพาะเมล็ดอยู่ที่แปลงเนาะ เฮ็ดแบบนี้จ้ะ หลังจากที่เอาเมล็ดบวบลงไปหยอดๆ ไว้ในร่องแล้วก็กลบดินเรียบร้อยแล้ว สุก็จะพาเพื่อนๆ มาหดน้ำจ้ะ เนี่ย น้ำจากก๊อกบ้านย่านี่จ้ะ หดง่ายๆ โลด รดน้ำให้เพิ่นชุ่มชื่นจ้ะเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นสุก็จะพาเอาหาหญ้าแห้งในสวนนี่จ้ะ มากลบหน้าดินไว้ให้เพิ่นนำจ้ะ จ้าเพื่อนๆ หลังจากที่รดน้ำให้เพิ่นชุ่มชื่นแล้วก็ สุก็ได้ไปหาหญ้าแห้งมาเรียบร้อยแล้วจ้า เนี่ย เอามากลบไว้หน้าดินให้เพิ่นจ้า เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้ถ้าฝนตกลงมาเนาะ เมล็ดเพิ่นจะบ่ได้ไหลไปทางอื่นนำ แล้วก็ซ่อยให้ดินชุ่มชื้นจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย จะบ่ให้หน้าดินเพิ่นแห้งเนาะ จะไปซ่อยให้เพิ่นงอกเร็วขึ้นก็ได้จ้ะ จ้ะเพื่อนๆ เนาะ หลังจากนั้นสุก็จะหาไม้มาวางไว้สองข้างก่อนจ้ะ กันปลิวให้เพิ่นนี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ นี่เรียบร้อยแล้วจ้ะ เอาไม้มาทับๆ ไว้เนาะจ้ะเพื่อนๆ เนาะ นี่ นี่จ้ะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆ มาเพาะเมล็ดพันธุ์ผักหลายอย่างจ้ะเนาะ ห้าหกชนิดจ้ะ ในแปลงนี้ เบิ่งเพิ่นจะงอกให้สุบ่จ้ะเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ